สวัสดีท่านสุภาพบุรุษนักลงทุนและเทรดเดอร์ทุกท่าน ข้อมูลและบริการการวิเคราะห์จะติดต่อคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ช่วยเรา แบบฟอร์มช่วยเหลือสามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ท่านผู้ชมที่รักโปรดให้รอยัลของคุณแก่ฉันด้วย สิ่งที่คุณชอบเป็นสิ่งสำคัญในการเผยแพร่โครงการ GURU.Markets ตอนนี้เราจะมาดูตัวบ่งชี้พื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน Kingsway Financial Services Incorporated Ticker KFS บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นจากข้อมูลณวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Kingsway Financial Services Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Other Business มีบริษัท สามสิบเจ็ด แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท อีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาแต่ละตัวบ่งชี้โดยละเอียด หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอเชิญคุณศึกษาตัวบ่งชี้แต่ละข้อของบริษัทที่กำลังศึกษาอย่างละเอียดมากขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีโครงสร้างสัญลักษณ์ของบริษัทนั้นฟรีและเปิดกว้าง ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงความช่วยเหลืออื่นๆ ทั้งหมดนี้ช่วยได้มากในการทำงานต่อไป ในที่สุดเราก็ได้เริ่มต้นแล้ว มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Kingsway Financial Services Incorporated มูลค่า ศูนย์จุดสองสอง พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก พันล้านดอลลาร์ Kingsway Financial Services Incorporated คิดเป็นสัดส่วน ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยคือ เจ็ดสิบ พันล้านดอลลาร์ Kingsway Financial Services Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าตามบัญชีที่ครอบครองแล้วเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Kingsway Financial Services Incorporated ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินบริษัททั้งหมด KINGSWAY Financial Services Incorporated จะถูกสาธิตในตอนท้ายของวิดีโอ โปรดดูตรรกะของการวิเคราะห์ให้จบ ภาระหนี้ขององค์กรที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สองร้อยยี่สิบห้า ของทุนของบริษัท อันดับระดับหนี้ของบริษัท แย่มาก ลบสองคะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรจะเท่ากับศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ สามสิบจุดแปด ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอย่างมาก การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นต่ออัตราส่วนกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ลบสี่ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งส่งผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ สอง ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ สองจุดสาม ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งส่งผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้ยอดขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ดังกล่าว จากนั้นฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลช่องและคลิกที่กระดิ่ง อัตรากำไรขั้นต้นคือ ลบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน โดยมีส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรแยกตามประเภทย่อยเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดหุ้นปัจจุบันของบริษัท Kingsway Financial Services Incorporated อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานบริษัทคือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อย สองแสนหกหมื่น ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย แปดจุดสี่พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ของพนักงานบริษัทแต่ละคนคือ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเก้า โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสาม นี่คือการประเมินมูลค่าของการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบห้า ของบริษัท Kingsway Financial Services Incorporated ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ ซี สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าสูงกว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อย Kingsway Financial Services Incorporated เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Kingsway Financial Services Incorporated และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Kingsway Financial Services Incorporated มีพลวัตติดลบ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อยลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอะไรอย่างชัดเจน แต่ต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ก่อนประกาศคะแนนรวมกรุณาสอบถามก่อน ทำการประเมินบริษัทของคุณ Kingsway Financial Services Incorporated ในความคิดเห็นต่อรีวิวนี้ เราอ่านทุกความคิดเห็นและพยายามอย่างหนักที่จะตอบทุกคำตอบในความคิดเห็น ความคิดเห็นของคุณช่วยพัฒนาช่องได้อย่างมาก GURU.Markets ผลลัพธ์จะเป็นดังนี้ลบแปดจากสิบคะแนนค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดสี่ คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยรวม เราเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนนลบแปดคะแนนของบริษัท Kingsway Financial Services Incorporated มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยระบบข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์หุ้น Kingsway Financial Services Incorporated GURU.Markets เปิดข้อตกลงเพราะว่า Kingsway Financial Services Incorporated นี่เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการชมวิดีโอนี้และใช้ระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลกจริงๆ